กระบองของนามิเป็นกระบองที่เอาไว้ใช้ในงานปาร์ตี้ก็ได้ หรือใช้ในการต่อสู้ก็ดี จนมาในวันนี้มันกลายเป็นกระบองที่สามารถพูดได้ไปแล้ว เรื่องราวเป็นมายังไง เดี๋ยววันนี้ One Piece Story จะเล่าให้ฟังครับ ก็ในคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของมังงะวันพีซตอนล่าสุดตอนที่ 1016 ใครยังไม่ได้อ่านก็ไปอ่านกันได้ที่แอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ Manga Plus นะครับ กระบองของนามิจะมี 3 ระดับหรือ 3 แบบ ส่วนเรื่องชื่อของกระบองทั้ง 3 แบบของนามิอ้างอิงจากอนิเมะภาคไทย และในหนังสือการ์ตูนวันพีซแปลไทยที่ผ่านๆมา ก็จะมีกระบองคุริมะ Perfect กระบองคุริมา หรือกระบองคุริมาแบบสมบูรณ์และ Sorcery คลีม่า แทค หรือจะเรียกสั้นๆว่ากระบองคลีมาก็ได้ครับ ในคลิปนี้ผมก็จะเรียกชื่อกระบองแต่ละระดับของนามิตามนี้นะครับ มาเริ่มกันที่กระบองคุริมะ จุดเริ่มต้นของกระบองคุริมะนี้เกิดจากการที่นามิขอให้อุซปช่วยสร้างอาวุธที่เหมาะกับสาวสวยน่ารักร่างบางอย่างเธอให้หน่อย หรือก็คืออาวุธที่เหมาะกับนามิโดยเฉพาะ เพราะนามิไม่อยากที่จะไปพึ่งพาหรือเป็นตัวถ่วงทำให้พวกพ้องคนอื่นต้องคอยช่วยเหลือตลอดเวลาที่เกิดสถานการณ์คับขัน และอยากที่จะช่วยเป็นกำลังให้กับวีวีในการต่อสู้กับบาร็อกเวิร์กที่อาราบาสตาอุซปจึงรับปากที่จะสร้างกระบองคุริมะให้นามิ และพออุซปจะพูดเรื่องค่าอุปกรณ์ที่จะใช้ นามิก็พูดตัดบทขึ้นมาเลยว่าจะออกค่าใช้จ่ายให้ด้วยเหรออุซป อุซปถึงกับไปต่อไม่ถูกเลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่านามิได้จ่ายตังค์ให้อุซปไหม หรือเป็นงานตบบ่าแล้ว say thank you แต่ผมว่าถึงนามิจะเห็นแก่เงินขนาดไหนก็ตาม ก็คงจะจ่ายตังค์ให้อุซปแหละมั้งนะ แต่ในท้ายที่สุดอุซปก็สร้างกระบองคุริมะได้สำเร็จและแนบคู่มือการใช้งานมาให้กับนามิด้วย จากหน้าปกมังงะตอนที่ 165 ในหนังสือการ์ตูนเล่มที่ 18 จะเห็นว่าอุซปกำลังสร้างกระบองคุริมะอยู่ ในทีแรกสีของกระบองคุริมะที่อาจารย์โอดะตั้งใจจะใช้คือสีแดง แต่ในอนิเมะกระบองคุริมะถูกวาดออกมาเป็นสีฟ้า อาจารย์โอดะเลยเปลี่ยนมาเป็นสีฟ้าตามอนิเมะ สามารถไปดูสีแดงของกระบองคุริมะได้ที่หน้าปกหนังสือการ์ตูนเล่มที่ 23 ครับ กระบองคุริมะเป็นกระบอง 3 ท่อน สามารถถอดและนำมาต่อกันได้หลากหลายรูปแบบ ถูกนามินำมาใช้ครั้งแรกในการต่อสู้กับมิสดับเบิลฟิงเกอร์ที่อาราบาสตา ในทีแรกนามิใช้กระบองคุริมะตามคู่มือที่อุซปเขียนมาให้ ซึ่งเต็มไปด้วยท่าที่ใช้สำหรับการแสดงในงานรื่นเริง เพื่อสร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนฝูงทั้งนั้น แทบจะใช้โจมตีหรือสร้างความเสียหายไม่ได้เลย จนนามิบ่นอุซปยับว่าถ้าจะสร้างออกมาทั้งทีก็ช่วยสร้างของดีๆหน่อยเซ่ประมาณนี้ครับ แต่ในคู่มือที่อุซปเขียนมามีบอกไว้ว่าท่าที่ใช้ในการต่อสู้เขียนเอาไว้ด้านหลัง โดยคุณลักษณะของกระบองแต่ละท่อนจะสามารถปล่อยฟองอากาศออกมาได้ โดยการสะบัดและการเป่าทำให้จะมีฟองอากาศ 3 แบบออกมาจากกระบองแต่ละท่อน นั่นก็คือไอร้อน Heat Ball ไอเย็น Cool Ball และสายฟ้า Thunder Ball ตามลำดับ หลังจากที่อ่านคู่มือแล้ว นามิก็เริ่มที่จะเรียนรู้และลองปล่อย Heat Ball Cool Ball Thunder Ball ออกมาจากกระบอง รวมถึง Rain Tempo ที่ปล่อยน้ำพุเล็กๆ ออกมาจากกระบองได้ เพื่อสร้างสภาพอากาศตามที่เธอต้องการ โดยคำว่า Tempo ในภาษาอิตาลีจะแปลว่าอากาศครับ จนในที่สุดนามิที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องสภาพอากาศดีอยู่แล้ว บวกกับจับเคล็ดในการใช้กระบองคุริมะได้แล้วทำให้เธอสามารถสร้างก้อนเมฆที่ปล่อยฟ้าผ่าขึ้นมาได้ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีท่าไม้ตายอย่างทอร์นาโดเทมโปที่ใช้ได้แค่ครั้งเดียว ซึ่งจะสร้างลมหมุนที่รุนแรงออกมาได้ เป็นท่าที่ใช้ในการเผด็จศึกมิดดับเบิลฟิงเกอร์ซึ่งท่าอื่นๆก็เช่น ท่าไซโคลนเทมโป ที่จะสร้างลมระเบิดออกมาทำให้ซัดศัตรูให้กระเด็นได้ และ Mirage Tempo ที่ใช้เพื่อหลอกคู่ต่อสู้กับ Fog Tempo ที่ใช้เพื่อบดบังทัศนวิสัยของคู่ต่อสู้ โดยนามิเคยใช้กระบองคุริมะสู้กับแฝดโคโตริและโฮโตริบนเกาะแห่งท้องฟ้า และยังเคยใช้กระบองคุริมะเพื่อรับมือกับก็อดเอเนลมาแล้วด้วย ต่อมา Perfect กระบองคุริมาเป็นกระบองคุริมะเวอร์ชันอัปเกรดที่อุซบได้ปรับแต่งโดยการเพิ่ม dial ที่ได้มาจากเกาะแห่งท้องฟ้าเข้าไป โดยอุซบได้ dial มาจากการนำหนังยางไปแลกกับคนที่เกาะแห่งท้องฟ้า โดยใช้ skill โม้แหลกของเขาตามเคย บวกกับความไม่รู้ของคนบนเกาะแห่งท้องฟ้า ลักษณะของกระบองจะมีลูกบอลกลมๆเพิ่มเข้ามาที่ข้อต่อของกระบองทั้ง 3 ท่อน Perfect กระบองคุริมานี้เป็นการยกระดับความเร็วในการสร้างก้อนเมฆและทำให้ก้อนเมฆที่นามิสร้างมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าแต่ก่อน บวกกับท่าอื่นๆบางท่าที่ทำได้ในกระบองคุริมะก็จะมีพลังรุนแรงขึ้น ถ้าใช้กับ Perfect กระบองคุริมา ซึ่งความสามารถของกระบองนี้อุซบเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่านามิจะสามารถสร้างเมฆสายฟ้าขนาดใหญ่ที่ปล่อยฟ้าผ่าและโจมตีศัตรูจำนวนมากได้ขนาดนี้ หลังจากที่อุซบเห็นนามิสร้างเมฆที่มีฟ้าผ่าใส่ทหารเรือจำนวนมากร่วงลงไปกองกับพื้น เรียกได้ว่า Perfect กระบองคุริมาที่แม้จะถูกสร้างโดยอุซบแต่นามิสามารถดึงศักยภาพของกระบองออกมาใช้ได้เกินกว่าที่คนสร้างคิดเอาไว้เสียอีก นามิได้ต่อสู้กับแคลิเฟอร์แห่ง CP9 โดยได้แสดงศักยภาพของ Perfect กระบองคุริมาออกมาหลายอย่าง เช่น ท่า Mirage Tempo ฟาตามอร์กาน่าเป็นท่าที่พัฒนามาจาก Mirage Tempo ที่จะสร้างภาพลวงตาเป็นนามิขึ้นมาอีก 4 คน โดยภาพลวงตาถูกสร้างขึ้นในชั้นบรรยากาศที่เกิดจากการหักเหของไอความเย็นทำให้ภาพลวงตาของนามิมีรูปร่างแตกต่างกันไป แล้วนามิก็ผนวกเข้ากับการโจมตีโดย Thunderball ทำให้มีบอลสายฟ้าพุ่งออกไปจำนวนมาก แต่มีแค่เพียง1ใน 5 เท่านั้นที่เป็นบอลสายฟ้าของจริงทำให้แคลิเฟอร์หลบการโจมตีจาก Thunderball ไม่พ้น ส่วนท่าที่ใช้เผด็จศึกแคลิเฟอร์ก็คือท่า Thunder Lance Tempo ที่นามิใช้ท่า Dark Cloud Tempo สร้างเมฆสายฟ้าสีดำเอาไว้ก่อน แล้วสายฟ้าจากก้อนเมฆก็จะพุ่งเข้าหา Perfect กระบองคุริมา โดยนามิจะต้องทำให้ศัตรูอยู่ระหว่างเมฆสายฟ้ากับปลายกระบองให้ได้ เพื่อที่สายฟ้าจะได้พุ่งตรงจากก้อนเมฆมาที่กระบอง เพื่อโจมตีทะลุตัวคู่ต่อสู้ได้ สมชื่อ Thunder Lance Tempo ท่านี้นามิเคยใช้ใส่แปซิฟิต้าด้วยทำเอาวงจรภายในถึงกับรวนไปเลย มาที่กระบองแบบสุดท้าย Sorcery คลีมาแท็ก หรือแปลชื่อเป็นภาษาไทยก็คือกระบองภูมิอากาศเวทมนต์ซึ่งมันเหมือนนามิสามารถใช้เวทมนต์ได้จริงๆ เมื่อใช้งานกระบองนี้ แต่นามิบอกว่ามันคือพลังจากวิทยาศาสตร์ที่ถูกคำนวณมาไว้หมดแล้ว Sorcery คลีมาแท็ก จะมี 2 โมเดล ก็คือโมเดลแรกเป็นกระบองคีมาสีฟ้าที่ยังคงแบ่งออกเป็น 3 ท่อนได้เช่นเคย แต่จะไม่มีลูกบอลกลมๆ แบบ Perfect กระบองคุริมาแล้ว โดยได้วิทยาการจากเกาะแห่งท้องฟ้าเล็กๆ อย่างเวเทเรียถูกปรับแต่งเข้ามา โมเดลที่ 2 เป็นกระบองคีมาสีส้มขาวที่มีท่อนเดียวตามรูปสามารถยืดหดได้ตามแรงที่นามิบีบ โดยนำการเติบโตของป๊อปคลีนมาใช้กับกระบองเหมือนกับที่อุซบใช้กับคาบูโตะดำของเขานั่นเอง นอกจากนั้นยังได้แฟรงกี้เป็นคนปรับแต่งผิวสัมผัสของกระบองให้ใหม่ และแน่นอนว่า อุซปนำอุปกรณ์จากเวเทเรียที่นามิให้มาทุกชิ้นใส่เข้าไปในโมเดลที่ 2 ของกระบองคลีมาแล้ว จากมังงะตอนล่าสุดที่ซุสได้ย้ายออกจากร่างเก่า และย้ายเข้าไปอยู่ในซอร์เซอรี่คลีมาแท็กของนามิ เนื่องจากซุสที่โดนบิ๊กมัมเฉดหัวทิ้งและโดนดึงวิญญาณออกจากก้อนเมฆที่เป็นร่างเก่า แล้วถูกบิ๊กมัมโยนให้เฮล่าเมฆสาวตนใหม่กินเพื่อเพิ่มพลัง แต่ซุสก็รอดมาได้ เพราะในจังหวะที่จะโดนงับซุสได้เล่าให้นามิกับอุซปฟังว่าดูเหมือนว่าฉันจะโดนบีบอัดจนวิญญาณได้เข้ามาอยู่ในกระบองคลีมาน่ะนามิกับอุซปที่ได้ฟังก็เป็นงงสิครับว่าซุสมันพูดอะไรของมันวะแต่ถ้าเอาง่ายๆก็คืออาจารย์โอดะเขาเขียนให้ซุดรอดมาจนได้นั่นแหละครับผมว่าก็โอเคนะซุดก็น่ารักป่วนๆดีแถมยังช่วยเสริมความเก่งให้นามิได้อีกด้วยในก่อนหน้านี้ซุดในร่างก้อนเมฆเคยมาอาศัยอยู่ในกระบองคีม่ามาแล้วรอบหนึ่งและเจ้าตัวก็บอกว่าในกระบองนี้แจ๋วสุดๆเพราะมีแบ็คบอลให้กินจนอิ่มท้องซึ่งแบ็คบอลเป็นของโปรดของเมฆจอมตะกละอย่างซุดซุดหรือเจ้าสำลีที่เป็นชื่อที่ซุดขอให้นามิตั้งชื่อใหม่ให้หน่อยแต่พอนามิตั้งให้ว่าสำลีเจ้าตัวกลับไม่ชอบเลยขอใช้ซุดตามเดิมก็ตลกดีครับฉากนี้และซุดก็ได้ประกาศกร้าวแล้วว่าเป็นมือขวาของนามิแบบเต็มตัวซุดคงจะไม่กลับไปหาบิ๊กมัมอีกรอบแล้วแหละเพราะถ้าบิ๊กมัมรู้ว่าซุดยังไม่ตายมีหวังได้โดนดึงวิญญาณออกอีกแน่เพราะวิญญาณของซุดก็คือเศษเสี้ยววิญญาณของบิ๊กมัมที่ถูกแบ่งออกมานั่นเองครับแล้วก็อย่างที่ว่ามานั่นแหละครับซุดที่ได้กลายเป็นกระบองคีม่าไปแล้วทำให้กระบองภูมิอากาศเวทมนต์ของนามิสามารถพูดได้และซุดยังสามารถเปลี่ยนรูปร่างของกระบองคีม่าได้ตามใจนึกอย่างที่เราเห็นกันในตอนที่นามิสู้กับอุนติแถมนามิยังสามารถใช้ Weather Egg ท่าที่จะปล่อยไข่ออกมาแล้วไข่จะแตกออกเป็นเมฆขนาดใหญ่ที่มีสภาพอากาศตามที่นามิต้องการได้แต่ถ้า Weather Egg หลังจากที่ซุดเข้ามาสิงกระบองแล้วกลับกลายเป็นว่าตอนนามิต้อไข่ Weather Egg เพื่อจะเรียกเมฆออกมากลับกลายเป็นเรียกซุดในสภาพที่เป็นเมฆออกมาแทนและซุดยังกลายเป็นเมฆสายฟ้าเพื่อที่จะให้นามิใช้ท่าอัศนีบาตโดยความเจ๋งก็คือนามิที่ฟาดกระบองเพื่อดึงสายฟ้าลงมาซัดอุนติดันเลงพลาดเป้าเพราะอุนติกระโดดหลบได้แต่เจ้าสำลีหรือซุดที่สามารถเคลื่อนที่ตัวเองได้และพุ่งเข้าหาอุนติในขณะที่เธอลอยอยู่กลางอากาศเลยทำให้ป้องกันตัวเองไม่ได้เพราะกระโดดหลบจากการโจมตีในรอบแรกซุดจึงช็อตอุนติที่บาดเจ็บหนักมาจากการโดนบิ๊กมัมโจมตีด้วยท่าปืนใหญ่เมเซอร์จนน็อกได้ในที่สุดเรียกได้ว่าท่าอัศนีบาตที่ featuring กับซุดนั้นแรงพอตัวและติดตามเป้าหมายได้จนกว่าจะโจมตีโดนถือว่าเป็นการยกระดับความสามารถของกระบองคลีมาไปอีกระดับแต่ก็ต้องชมอุซปด้วยที่โดน headbutt จากอุนติจนร่วงไปแล้วยังมีเรี่ยวแรงยิงกระสุนดาวเขียวซากัสโซเพื่อแยกอุนติกับทามะที่ถูกอุนติจับไปทำให้นามิสามารถใช้ท่าอัศนีบาตเวอร์ชันเจ้าสำลีโจมตีอุนติได้ในที่สุดก็สำหรับข้อมูลของกระบองคีมานั้นผมก็ไม่ได้พูดท่าหรือ tempo ของนามิทั้งหมดนะครับเพราะมันค่อนข้างเยอะเลยแหละเอาเป็นว่าเราก็พอรู้แล้วว่ากว่าจะมาเป็นกระบองคลีมาที่วิญญาณของซุดย้ายเข้ามาแล้วพูดได้กระบองนี้เคยเป็นของที่อุซปทำขึ้นมาเพื่อให้ใช้ในงานเลี้ยงสังสรรค์และให้นามิมาใช้เป็นอาวุธซึ่งนามิสามารถนำมันมาใช้และดึงประสิทธิภาพของกระบองออกมาได้เกินกว่าที่ผู้สร้างอย่างอุซปคิดเอาไว้จนมาวันนี้มันกลายเป็นกระบองที่มีพลังอันน่าเหลือเชื่อเกินกว่าแค่พลังของวิทยาศาสตร์จากเกาะแห่งท้องฟ้าเล็กๆอย่างเวเทเรียแล้วสำหรับในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบครับ ถ้าใครถูกใจวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบ One Piece ได้รับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ